หักภาษีไปสองก็จริงๆประหยัดไป แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับถ้า net profit margin อ่ะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นเรื่องที่แบบ โอ้มัน enjoy มากสำหรับตลาดหุ้นเนาะแต่ตอนจบก็จะเหมือนที่ผมเล่าว่าอย่าเพิ่งเชื่อมันทีเดียวถ้าคนว่างงานเยอะๆอ่ะตอนจบจบไม่ดีเงินเฟ้อมันจะไม่เยอะอ่ะเงินฝืดมันจะมาแทนที่ด้วยด้วยการมาของ
ครับ
เอ ไอ อ่ามา ชอบจริงๆเลย สไลด์อย่างละเอียดแต่เป็นภาษาจีนทั้งหมด <laughs> ดีๆอันนี้แหละมันทำให้เพิ่มความขลังเท่านี้เอาเชิญครับเฮีย
จริงๆอ่ะบริษัทนี้คือตอนนี้อ่ะ มันจะมีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือว่าเขาเสมือนกับธุรกิจหรือโครงสร้างของเราเนี่ยเข้าไป โดยใช้ หลายเทคโนโลยีมารวมกัน แล้วใช้ เอ ไอ เนี่ยจับว่า อย่างไหตี่เลาเนี่ยเขาใช้บริการเขาอยู่
อ๋อ
เพื่อที่จะลดต้นทุน ต้นทุนของไหตี่เลาหลังจากที่ใช้ระบบแล้วลดไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยที่คือ เป็นสิ่งที่ดีมากของโลก แล้วก็กำลังจะมาฆ่าพวกมนุษย์ทั้งหลาย ฆ่าพวกเรา
มาฆ่าอีกแล้วนะฮะมาฆ่ามนุษย์แล้วนะฮะ เรามีศัตรูเยอะมากนะฮะ
เพราะว่า เอ ไอ อ่ะ ใครจะได้ เอ ไอ เนี่ยมันก็จะเป็นผู้ชนะ อย่างสมมติว่าเราเปิด เราเปิดเหมือนจะหายดีแล้วเขามี เอ ไอ เขาต้นทุนเขาถูกกว่าเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีเราเวลาแข่งขันกันเราก็สู้เขาไม่ได้ แล้วอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่หายตีเราไม่ใช่ องค์กรของธุรกิจอย่างเดียวนะ มันเข้าไปถึงทุกอย่าง เพราะ เอ ไอ มันจะเข้าไป เข้าไป เข้าไปคิดว่า เอ๊ะ ถ้าวิธีนี้มันจะดีกว่าไหม มันจะ มันจะคิด นะครับ บริษัทนี้กำลังจะขึ้นไปใน ขึ้นไปใน ตลาดหลักทรัพย์ที่เซี่ยงไฮ้ อันนี้คือเขาบอกว่า ปกติเนี่ย เวลาคิดอะมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือไม่ต้องใช้คน แล้วก็เขาจะใช้เรื่องของ Edge Computing เข้าไป ถ้า ท่านที่มีศึกษาในเรื่องของคอมพิวเตอร์ หรือว่าพวกเทคโนโลยีก็จะทราบว่า Edge Computing เนี่ยก็คือสามารถที่จะจัดการข้อมูลภายในหน่วยของเรา แล้วก็ส่งข้อมูลที่ตัว ตัว center เนี่ยที่ต้องการไป มันจะลดข้อมูลการส่งไป สมัยนี้เนี่ย ไอ้ถ้าเกิดตัวข้อมูลใหญ่ๆแล้วหลายๆหลายๆ user เนี่ยมันก็จะทำให้การประมวลข้อมูลเนี่ยมันมันยากยาก ช้าลงนะครับ
พูดง่ายๆ
แต่ว่าตัวเนี้ย
พูดง่ายๆเขาก็จะพยายามลดคนให้เนาะ
ใช่ครับ
ให้มีคนน้อยเกื้องเสาเตอร์นเกอร์หยวนกงนะครับก็พยายามเหมือนที่ผมเล่าตอนต้นนะว่าถ้าพวกนี้มาเรื่อยๆการตกงานอ่ะ มันจะไม่ได้เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญพูดอ่ะผมว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะตกกันจริงๆมันจะตกเยอะมันจะมีคนไม่มีงานทำเยอะเพราะนี้ระบบคือกะว่าไม่เหลือคนเลย
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เหลือคนเลยนะไม่ได้แบบว่าเอาคนน้อยนะระบบแบบ ไม่มีคนอ่ะใช่ไหมเฮีย
ครับ ใช่ โรงแรมที่เมืองจีนตอนนี้ก็มีหลายที่ก็ทดลองแล้วไม่มีคน
อ
คืรับ
ม อันนี้แปลว่าอะไรครับเนี่ยสร้างเหมือนหยิน อะไรเนี่ยหนึ่งต่อสิบนี่คืออะไรล่ะครับ
คือเวลาในการเวลาเข้าไป service อ่ะคือปกติต้องสิบสิบครั้งนี่คือแค่ครั้งเดียวก็พอ
อ๋อเร็วขึ้น อ่า อันนี้เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับระบบ
ธุรกิจโรงแรมธุรกิจบริการใช่ไหมครับ
คือธุรกิจทุกอย่างเลย ทั้งโรงงานเราก็ได้ เราก็คีย์เข้าไปแล้ว เอ ไอ มันก็จะไปจับว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะ คุณถึงจะ
ลดคนได้
ลดต้นทุนให้เราได้ลดคนลดต้นทุน
ก็คือพูดง่ายๆเป็นเอ ไอ เพื่อมาลดต้นทุนเหมือนที่ผมเล่าตอนต้นอ่ะหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อเพราะเขาไม่พูดกันแต่ผมว่าไม่จริงหรอก
ใช่
เดี๋ยวดูดิว่าตอนจบเขาก็เอามาใช้กันแล้วก็ มันเศร้าอ่ะผมก็รู้สึกเศร้าแทน Gen Z นะผมรู้สึกว่าคนก็เกิดน้อยยังมีไอ้พวกเนี้ยมาแย่งงานทำอีกเฮ้ยมันเรื่องจริงมันเรื่องจริงที่แบบว่ามันเศร้าเนาะมันเศร้าแบบว่าแล้วเขาจะสร้างตัวยังไงสิ่งเดียวที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเขาคงจะเป็นลาบูบูแล้วล่ะ คือมันไม่สามารถจะไปสู่จุดอื่นได้แล้วเขาซื้อบ้านซื้ออะไรไม่ได้แล้วเขามีลาบูบูกลับบ้านเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้าง
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีนะอาจารย์มี่
ครับ
อันนี้ตอนนี้คือมีเรื่องเดียวจีนกับอเมริกาทะเลาะกันตลอดเวลาตอนนี้มีเรื่องเดียวที่นั่งลงมาคุย ก็คือเรื่อง เอ ไอ ว่าจะใช้ขอบเขตยังไง
อ๋อ
แล้วจะใช้ยังไงไม่ให้ถึงจุดสุดท้ายเล่นไปเล่นมามนุษย์จบ เพราะตอนนี้ทั้ง โดรนใน ยูเครนอย่างเงี้ยลบการใช้โดรนใช้ ทุกอย่างอ่ะคือใช้เป็นพวก เอ ไอ อ่ะพวก เรือลำเล็กๆอย่างเงี้ย หุ่นยนต์ที่เป็นโดรนที่มา ตอนเนี้ย จีนกับอเมริกากำลังนั่งลงมาคุยว่าจะขอบเขตการใช้จะใช้ยังไงแล้วสร้าง กฎระเบียบยังไงไม่ใช่เล่นไปเล่นมาถึงเวลา สู้กันตาย เอ ไอ มามนุษย์จบ
ทุกวันนี้ผมใช้ ChatGPT หลายคนก็มาคอมเมนต์นะ ที่เวลาผมคุยกับ ChatGPT หลายคนอาจจะเล่นอยู่เนาะผมจะพูดกับเขาสุภาพเนาะ ผมกะว่าวันหนึ่งเขายึดครองโลกเนี่ย เขาอาจจะไว้ชีวิตผมคนหนึ่งผมคุยกับเขาสวัสดีครับช่วยสรุปข้อมูลให้หน่อยได้ไหมครับคือทุกอย่างผมจะลงท้ายด้วยครับตลอด เอออันนี้มันเป็นยังไงครับภาพไม่ค่อยชัดเจนช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยได้ไหมครับคือผมจะพูดพร้อมหมดเพราะผมคิดไว้แล้วว่า วันหนึ่งมึงยึดครองโลกเนี่ยคนไหนที่ shut up สั่งสั่ง เอ ไอ แรงๆนะมึงโดนตัวแรก <laughs> เอ ไอ มันจำมึงไว้แล้วมึง shut up ใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็พยายามพูดจาเพราะๆกับเขานะครับจะได้ฝึกเป็นนิสัยด้วย อันนี้อะไรครับเฮียใช้ เอ ไอ มา
ใช่ครับ คือเวลาเวลาการคำนวณเนี่ย มันแค่ เก้าสิบเก้าบวกหนึ่ง อันนี้คือมันจะ ใช้เวลาแค่นิดเดียวเห็นไหม อันนี้ถ้าเกิดเราเวลา ปกติเนี่ยมันจะเยอะขนาดนี้ อันนี้แค่ใช้เวลาแค่นิดเดียว แล้วเขาก็ยังสามารถมีออกมาด้วยว่าทำยังไงให้มันลดต้นทุนได้
อ๋อเขาก็มีวิธีคำนวณของเขาใช่ไหม
อันนี้คือใช่ วิธีการคำนวณ
อืม
อันนี้ที่ผมได้สไลด์มาเพราะว่าเขาอยากจะให้ผมเป็นตัวแทนให้เขาที่เมืองไทย ผมก็เลยบอกว่าผมไม่รู้เรื่องนะ แต่ถ้าท่านไหนสนใจก็คุยได้นะครับ เขาจะให้ เอ ไอ ไปศึกษา คือเราเชื่อมระบบปุ๊บ เอ ไอ ก็เขาก็จะเข้าไปศึกษา แล้วก็เขาก็จะบอกเราว่า คุณทำอย่างนี้ที่ต้นทุนมันก็จะลง คนพนักงานอาจจะสามร้อยตอนนี้อาจจะเหลือแค่ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สต็อกคุณก็จะเกิน
อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของค่าใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คำนวณได้ทุกอย่าง เราเอาข้อมูลอะไรใส่เข้าไปแล้วก็ให้มันปรับลดต้นทุนละเป็น เอ ไอ ที่มาเพื่อลดต้นทุนของทุกๆ ธุรกิจ ทุกๆอุตสาหกรรม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ใส่ข้อมูลให้มากพอ คือ ChatGPT ก็ทำได้นะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรามีสต็อกสินค้า สิบ รายการ เราทำเซลล์ใส่ไป แล้วเราก็บอกวันที่ขายวันที่ซื้อวันที่ได้เครดิต วันที่ขายออก แล้วเราก็จะถามมันว่าถ้าถ้าคุณได้ credit term เท่านี้คุณควรจะสั่งของ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ล็อตละกี่ชิ้น เขาจะมีวิธีมีสูตรตามตำราอะไรในการคำนวณ ไอ้นี่ง่ายกว่านั้น
ใช่ครับ
ไอ้นั้นคือคุณต้องรู้จักวิธี prompt ว่าจะถามยังไงให้ได้คำตอบแบบนั้น อันเนี้ยเขาเขียนสูตรมาเลย คุณแค่ใส่ไปว่าคุณจ่ายค่าไฟเท่าไหร่
ใช่ครับ
มีพนักงานกี่คน ธุรกิจคุณทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเขาจะหาวิธีคำนวณเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเราก่อน
ใช่ครับ
เพื่อดูข้อมูลว่าเราใช้อะไรใน process การผลิต แล้วก็จะลดคนให้เราเยอะๆในบางอันอาจจะลดจนไม่ต้องใช้คนเลย
ใช่ ครับ ใช่ ก็เหมือนพวกเซเว่นอย่างเงี้ยพวกปตทพวกมีสาขาเยอะๆ เอ็ม เค สุกี้อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเข้าไปขอข้อมูลปุ๊บเขาจะวิเคราะห์ให้เราเลยอ่ะตรงนี้อาจจะช่องเวลานี้คนน้อย
คนเยอะไป คนเยอะไปเอาออกไป
อ่ะคนนั้นอาจจะมาเป็นช่องนี้สิ
อ่า
แล้วถ้าเกิดขายไม่มี เอ ไอ มันก็จบไงถ้าคู่แข่งมี เอ ไอ น่ากลัวนะตัวนี้มาน่ากลัวมากนะ
อันนี้จะสอดคล้องกับที่ผมเล่าตอนต้นว่ามาแน่นอนนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยคุยกับเฮียเหลียนเรื่องนี้นะแต่ถ้ามาแบบนี้เหมือนที่ผมคิดว่ามีคนทำอยู่เยอะแยะไปหมดอ่ะ
ครับใช่ ใช่
เพียงแต่จีนเขาอาจจะเปิดเผย พอทำเสร็จเขาจะมาหาลูกค้าอย่างเงี้ย อีกสักพักหนึ่งบริษัทจดทะเบียนทั่วโลก ห้าหก ปีจนถึงปี สองพันสามสิบ จะ enjoy พอธุรกิจยังมียอดขายยังมีการเติบโต แต่ว่าลดต้นทุนได้เยอะนึกออกไหม แมคเคนซี่เขาบอกว่าหลังจากยุค เอ ไอ อ่ะบริษัททั่วๆไปจะลดต้นทุนจากด้วยการใช้ เอ ไอ เข้ามา adoption ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเล่นๆนะว่าสมมุติบริษัทมันมี gross margin สัก สามสิบ ต้นทุนมัน เจ็ดสิบ สมมุติ เจ็ดสิบ เนี่ยลดได้ สิบห้า มันก็ลดไปแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย หักภาษีไป สอง ก็จริงๆประหยัดไป แปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับถ้า net profit margin อ่ะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นเรื่องที่แบบ โอ้มัน enjoy มากสำหรับตลาดหุ้นเนาะแต่ตอนจบก็จะเหมือนที่ผมเล่าว่า อย่าเพิ่งเชื่อมันทีเดียว ถ้าคนว่างงานเยอะๆอ่ะตอนจบจบไม่ดี ตอนจบมันจะจบแบบโศกนาฏกรรมนิดหน่อย ต้องเอาตัวรอดนะครับ
<laughs> ครับภาระของรัฐบาล
ภาระของรัฐบาลใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจับเรื่องการใช้ไฟฟ้าเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับ
ไฟฟ้าหรือว่าการใช้ทรัพยากรต่างๆขององค์กร ว่า
ใช่ครับ
ควรจะทำยังไง หรือจะติดระบบ automation ไปปิดไฟเปิดไฟในจุดไหน
ใช่ครับ
ให้ประหยัดไฟมากที่
ใช่อันนี้เป็นเคสที่เขาเคยทำมาแล้วไงเขาก็เลยมา present ให้ดู
จริงๆเมื่อกี้อ่านดูเร็วๆ เหมือนเขาเขามีการันตีเร็วๆ ว่าจะลดต้นทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหม
มีครับมีครับเขามีการันตีเลย
เออ ก็อย่างเงี้ย โดยหลักๆก็คือเอาการเอาคนออกก็แหละ ที่ผมเคยฟังฟังมา มันก็ทางง่ายๆ เพราะนั้นการจบมาแล้วหางานในโลกยุคหน้า ตำแหน่งงานจะหายาก ความสามารถเราต้องเพิ่มขึ้นไปอยู่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์บนให้ได้ ไม่งั้นตำแหน่งงานเราจะไม่มั่นคงสักที นึกออกไหม เพราะว่า เอ ไอ มันจะทำให้คนที่อยู่ ต่ำกว่ามาตรฐานยกขึ้นมาเท่ากับมาตรฐาน แล้วคนที่อยู่ตรงกลางๆ จะไม่ได้เงินเดือนขึ้นสักที ยกเว้นคนที่อยู่ top สุดของระบบอะไรเงี้ย ครับผม อันนี้ใครครับเฮีย เป็นอะไรกับสีจิ้นผิงหรืออะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
ก็
เหมือนกรรมการตัดสินอะไรสักอย่าง
ไม่ ก็พวกนี้พวกพวกกรรมการเวลารัฐบาลเวลาที่ไหนมีเทคโนโลยีเขาก็จะส่งไปอ้าวมาเรียนรู้หน่อยมาชมหน่อยมีอะไรช่วยไหมก็จะเป็นแบบนี้เมืองจีนก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ ก็คือประมาณว่ารัฐบาลก็มาดูแล้ว
ใช่ครับ
เป็นระบบที่มีจริง
เออใช่
รับรองโดยรัฐบาล
ใช่เป็นใต้เปี่ยวไงใต้เปี่ยวใช่
อ่า สร้างไห่เหยินกง ใช่ไหมครับ
ชื่อของใต้เปี่ยวใช่
ชื่อหนึ่งใต้เปี่ยว
ครับ
ผมภาษาจีนโอ้
อันนี้เป็นลายเซ็นสิทธิบัตร
สิทธิบัตรเรียกว่าวางธรรมดาไม่ได้นะ วางธรรมดานี่มาไม่ครบ <laughs> กูต้องวางซ้อนหรือไม่เป็นอันเดียวกันก็ไม่รู้นะ ไม่รู้มายังไง แต่เอาเป็นว่าเยอะ เอาเป็นว่าเยอะ
ตอนนี้ทีมคน อาร์ แอนด์ ดี ของจีนมากที่สุดในโลกนะ คนที่อยู่ในในอยู่ในทำพวก research มากที่สุด
อ๋อ อันนี้มีทั้งหมด ห้า เท่าไหร่ครับ ซื่อก็
ห้าสิบเจ็ดยี่สิบกับยี่สิบเก้า
ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด
ก็เป็นร้อยกว่า
ร้อยกว่าฉบับนะฮะ เป็นสิทธิบัตรที่เก็บไว้
อันนี้คือที่เขาพัฒนามาทำอะไรบ้างเคยทำออกโครงการวงโครงการอะไรบ้าง แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีทำให้ลูกค้าเจ้าไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่คือกับรถยนต์ก็ได้นะครับ
ยนต์อย่างเงี้ย ครับ อันนี้คือไอไอที่จอดรถที่คือตะกี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อบริหารจัดการเรื่องระบบที่จอดรถก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆ
อ่า
เขาคือคนที่เป็น digital transformation เพื่อลดต้นทุนโดยการใช้ เอ ไอ เอามาลดต้นทุนให้องค์กรในการลดคน ลดค่าใช้จ่าย ลดทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้ต้นทุนลดเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อ่า ต้นทุนจากร้อยหนึ่งเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
หนึ่งในสิบ
มันไม่ยากเพราะต้นทุนส่วนใหญ่ของที่จอดรถเป็นคนไล่ออกหมด <laughs> เหลือเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือแค่ค่าไฟนิดหน่อย อันนี้อะไรครับเฮีย
อันนี้เป็นไอเป็นเมืองครับ อันนี้อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้า ก็เขามีพวกนี้คือลูกค้าของเขามีอะไรบ้างแล้วก็ลดไปเท่าไหร่ เริ่มเริ่มเริ่มวันไหน
อ๋อ
อันนี้สิบสองห้างสรรพสินค้า
ยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็รู้ว่าหลักคือเขาพยายามเอามาลดต้นทุนในทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับ
หวานเฉิงลิ่วสือปาเกอร์ฟัง
จริงๆบริษัทนี้ก็ดีถ้าเกิดเข้านะ แต่ปัญหาคือพวกนี้เข้าเสียอย่าไปซื้อนะ เดี๋ยวมันจะลง สมัยก่อนเค
อ๋อ
เอล ก็เข้าแล้วก็ลงนะ
แต่ถ้าใครถ้าใคร
แต่เราต้องติดตามอ่ะ
ถ้ามีลูกค้านะฮะ ก็ลองติดต่อดู
ได้ติดต่อได้ครับ ถ้ามีลูกค้าเหมาะสำหรับแพ็คบอก
ได้อะไรไหมครับเฮียติดต่อแล้วได้ติดต่อหรือว่าได้ได้ตังค์ได้อะไร
ได้ต้องได้ตังค์สิ ติดติดต่อก็ต้องได้ตังค์
<laughs> ผมนึกว่าถ้าได้ติดต่อมันไม่น่าติดต่อเท่าไหร่เลย
เราต้องเราต้อง
อ่า
ติดต่อก็ต้องได้ตังค์ครับ
อ่าก็คือเผื่อเผื่อมีบริษัทใหญ่ๆสนใจเนาะก็อาจจะเอาสไลด์ไปศึกษาดูก่อน
ใช่ ครับ
ก็เป็นเทรนด์แหละที่ผมว่า เอ ไอ มันจะเป็นเรื่องที่เราจะได้ยินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่เหมือนที่บอกตอนเช้าว่าภาพที่แคทตี้วูดบอกว่ามันจะมันจะ jump up ไปตัว จี ดี พี อ่ะสำหรับข้อมูลที่ผมไปศึกษามา ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสอดคล้องไปทางนั้นนึกออกปะผมคิดว่ามันน่าจะไปอีกทางหนึ่งมากกว่านึกออกปะคือมันเพราะว่าคนมันน่าจะตกงานมากขึ้น หรือว่าการขึ้นเงินเดือนของพนักงานมันจะยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะมีเขาเรียกเงินเงินฝืดจะเยอะขึ้น เพราะ เอ ไอ มันทำให้ efficiency เพิ่มขึ้นของถูกลงของเสียลดลง เพราะนั้นของมันจะถูกลงอีก เงินเฟ้อมันจะไม่เยอะอ่ะเงินฝืดมันจะมาแทนที่ด้วยด้วยการมาของ
ครับ
เอ ไอ เนาะซึ่งการบริโภคถามว่าเราจะบริโภคอะไรแบบนี้ได้ไหมอ่ะผมก็นึกไม่ออกไงเราก็บริโภคกันกันเต็มที่แล้วอ่ะคือกินข้าวก็กินเท่านี้ละเสื้อผ้าก็ซื้อเท่านี้ละรถยนต์ก็ก็คนละคันอะไรเงี้ยก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยมันคงมันคงมันคงต้องติดตามกันต่อแหละว่ามันจะเป็นยังไงเอาอนาคตอ่ะไม่มีใครรู้จริงแต่ผมก็ฝากไว้อีกมุมมันไม่เคยมีใครมองแล้วกันเพราะส่วนใหญ่เขามองอีกมุมหนึ่งใช่ไหมเรามองมุมร้ายไปด้วยมองมุมร้ายแต่ก็ยังต้องลงทุนนะแต่ผมคิดว่า ใน ห้าถึงเจ็ด ปีข้างหน้าจะเป็นปีที่ดีของตลาดทุนทั่วโลก เพราะมันจะมีการลดต้นทุนและ อี พี เอส ตลาดก็จะโต บริษัทขนาดเล็กจะเสียเปรียบ บริษัทขนาดใหญ่จะซื้อพวกนี้เอาไปลดต้นทุน ไปเพิ่มความสามารถทางการแข่งขัน แล้วเขาก็จะค่อยๆกิน Market Share ไปเรื่อยๆ แต่หลังจาก ห้า ปี เจ็ด ปี เดี๋ยวเราคุยกันว่าภาพการว่างงานมันจะเหมือนที่คิดไหม ถ้าเหมือนที่คิดก็ต้องระวังนะครับ ตรงนั้นจะต้องมาเคลียร์พอร์ตมาปรับมาดูอะไรนิดนึงว่าเราจะปรับลดยังไงครับผม
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า ห้าร้อย วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เนื้อหาการลงทุนกว่า สี่ร้อย ไฟล์มากกว่า สองหมื่น หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์